สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวข้างหลังนี้กันตัวข้างหลังนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายกันก่อน ตัวเครื่องเนี่ยเพิ่งประกอบมานะวันที่เก้าเดือนหกนะครับประกอบมาวันที่เก้าเดือนหกที่ผ่านมานี่เอง ส่วนการ์ดจอเนี่ยผมเอามาใส่เองการ์ดเป็นของใหม่นะยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันตัวเครื่องข้างหลังนี้นะครับจะอยู่ในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ไงไม่ต้องกระโดดไปไม่ต้องกระโดดไปเฉียด สามหมื่น ไม่ต้องเกิน สามหมื่น กว่าไม่ต้องกระโดดไปเฉียดให้มันอยู่ที่ สองหมื่น กลางๆผมคิดว่างบเนี้ยน่าจะเข้ากับใครหลายๆคนที่กำลังหาคอมอยู่ แล้วก็คุณได้การ์ดจอใหม่ด้วยส่วนตัวเครื่องข้างหลังนี้มันมีตำหนินะตำหนิก็คือกระจกตรงนี้มันแตกนะครับ กระจกด้านข้างตรงเนี้ยที่เป็นอันเล็กๆอ่ะมันแตกไปบานหนึ่งแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันยังมันยังอยู่มันยังมีไอ้กระจกบานใหญ่ยังมีแม่งขาดกระจกสามเซนตรงเนี้ย ฮะมันแตกไปแค่นั้น มันจะกระจกมันจะใหญ่ประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยเนี่ยยาวประมาณเนี้ยมันเป็นอันเล็กๆอ่ะอยู่ที่อยู่ข้างล่างตรงเนี้ยเนี่ยขึ้นมามันเป็นบานเล็กๆตรงเนี้ยมันแตกไปบานหนึ่งส่วนตัวเนี้ยไอ้ข้างๆเนี้ย ยังมีมันก็จะเข้ากับว่ากระจก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกผมกะว่าจะขายเออที่ดูไว้ว่าสักประมาณสอง สองเท่าไหร่ที่ผมกะว่าตอนแรกจะขายอ่ะสองห้าห้าผมกะจะขายราคานั้นแต่พอเคว่ากระจกมันหายไปแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะบานเล็กมันแตกไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลดราคาลงไปห้าร้อยเลยแล้วกัน ก็เลยมันจะได้อยู่ในงบประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนตัวเครื่องเนี่ยประกอบมาขาดวันหนึ่งครบเดือน จริงๆตัวเครื่องเพิ่งถูกประกอบมานะครับประกอบมาวันที่เก้าเดือนหกที่ผ่านมานี่เอง ปีนี้นะประมาณนั้น อ่ะ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เป็น Intel ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นะครับ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ นะครับ เมนบอร์ดครับตัวนี้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ระบบจ่ายไฟหลักนะครับ Gigabyte ครับ พี หกห้าศูนย์ เอส เอส นะครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท Silver ส่วนแรมที่ใส่เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับของ Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สามสิบสอง จิกนะครับ บัส สามพันสองร้อย นะทุกคน Storage ที่ใส่นะครับเป็นของทาง ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ เอส เอ็น ห้าพัน ตัวนี้ list อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ list มันเท่ากับตัว เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ น่ะ list มันเท่ากับตัว ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เลยตัวเนี้ยแต่อันนี้มันเป็น ดับเบิลยู ดี Blue นะรหัสใหม่อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นเลขหลักพันละแต่ก่อนมันเป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ดับเบิลยู ดี Blue อ่ะก็เป็น ห้าพัน ถ้าเป็น Green ก็น่าจะ สามพัน แหละส่วน Black อ่ะก็นั้นก็เป็น เจ็ดพัน หรือแปดแล้วไปตัวท็อปมันก็ แปดพัน ป่ะใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นแหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ตาม แต่ผมก็อยากเปลี่ยนเป็น ห้าจุดศูนย์ อยู่นะแต่พอผมไปนั่งคิดไปคิดมาโอ้ผมแม่งก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ งานผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะส่วนใหญ่ก็เล่นเกมใส่แม่งรีดหมื่นห้าอย่างเงี้ยรีดหมื่นกว่ามันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับผมผมก็เลยบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับสำหรับผมอ่ะสำหรับผมก็เลยบอกว่าเพราะผมใช้งานก็ใช้งานเหมือนเดิมอ่ะเล่นเกมมันจะได้ไปใช้รีดที่ไหนเล่า ถ้าสมมุติว่าผมก๊อปไฟล์หรือทำงานหรือใช้อะไรแบบนี้ต้องการความเร็วเอออันนั้นถึงจะเข้าทางผมไงแต่ผมมองว่ามันไม่ได้เข้ากับทางผมผมก็เลยว่า ไม่เอาดีกว่าก็เดี๋ยวรอให้ราคามันลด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 ลงมาเนาะแล้วค่อยค่อยไปเปลี่ยนก็ยังไม่สายถูกไหม เออสำหรับเนี่ยนี่เป็นมุมมองของผมนะแต่ถ้าเป็นมุมมองของคนอื่นอันนี้มันก็ส่วนของคนอื่นแต่ของผมผมคิดประมาณนี้ว่าเออยังไม่เอาดีกว่า เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่เอาไปซื้อเกมเล่นดีกว่าเออ ผมคิดอย่างนี้เออไปซื้อเกมเล่นดีกว่าเพราะว่ารีเจ็ดพันปัจจุบันของผมมันก็ผมก็ happy แล้วมันก็ไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้ไปสนใจมันด้วยซ้ำว่ามันจะเร็วหรือมันจะช้าเพราะผมเล่นเกมมันเล่นได้ผมก็โอเคแล้ว แต่เห็นตัวใหม่ที่เขาบอกว่ารีดมันหมื่นกว่าเลยอะไรประมาณนั้นนะส่วนค่าเขียนแม่งก็หมื่นนะสมมุติว่ารีดหมื่นสี่เงี้ยเขียนหมื่นหนึ่งโอ้โหโคตรแรงเลยนะแต่ดูราคาโอ้โหจะดุ้งเหมือนกันนะราคาก็เลยว่าเออรอก่อนเดี๋ยวรอมันถูกก่อนดูราคามันไม่คงทนหรอกเดี๋ยวมันก็ลง รอไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็ลง รอไปก่อนไม่ได้รีบร้อนอะไรของเก่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน ไม่ได้เสีย ไว้อยากลองของใหม่อะไรแบบนี้ค่อยว่ากันรอราคามันดีๆก่อนอ่ะส่วนการ์ดจอนะครับตัวที่ผมจะเอามาใส่จะเป็นตัวนี้ของใหม่เลย ประกันเพิ่งเดินวันนี้เลยเพราะผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี้เลย เพิ่งไปเอามาเลยเนี่ยการ์ดตัวนี้ Power Color ครับพลังสีครับผม สีนะไม่ใช่ฮีอันนั้นมันพลังฮีนี่พลังสีโอ้โห Power Color อ่านตรงตัวเลย อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที ตัวนี้แรมจะอยู่ที่ สิบหกจิกนะครับเป็นแรม จี ดี ดี อาร์ หก นะทุกคนไปแกะใส่เลยดีกว่า นี่นี่นี่ยังไม่แกะนะเว้ยผมเพิ่งซื้อมายังไม่แกะเลยตัวนี้ราคาดี หมื่นสามพัน เอง จริงๆมันไม่ถึงหรอกมัน หมื่นสองพันหกสิบ บาทอะแต่ผมจะไปคิดทำไมวะก็คิด หมื่นสามพัน ไปเถอะแหละถูกแล้ว <laughs> มันก็ หมื่นสามพัน มาแหละจริงๆมัน หมื่นสามพันสามร้อย เราก็รู้กันอยู่ว่าจะเอาโค้ดอะไรใส่พอโค้ดใส่มันก็ลดสี่ร้อย ดีมันจะได้เอามาใส่กับเครื่องนี้ก็ได้โอเคด้วยแถมผมที่สำคัญผมได้เทสด้วยไงเออ กล่องมันไม่มีอะไรเลยกล่องฮะโล เขามีแค่นี้เหรอ เขาไม่มีไอ้พวกคู่มงคู่มือเออแต่ให้มาก็เท่านั้นไม่ต้องให้หรอกเพราะว่าก็ไม่มีใครอ่านอยู่แล้วบอกว่าคู่มือ ไม่มีใครอ่านคู่มืออยู่แล้วดีไม่ต้องให้หรอกประหยัดต้นทุนด้วย ได้เอากระดาษนั้นไปทำอย่างอื่น ยังไม่ได้แกะเลยพี่ผมยังไม่ได้แกะเลย ชึบอ่า โอ้มาแล้ว ไม่แกะละกันซีน อย่างนี้แหละ ของมือสองแล้วเพราะผมแกะแล้ว ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือสองการ์ดมือสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่ามันคือตัวที่แล้วแหละครับมันเหมือนมันเหมือนตัวที่แล้วเลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยมันต่างกันแค่แรมเฉยๆมันมันมันใหม่อยู่แล้วแหละครับทุกคนมันไม่มีนี่หรอกพอร์ตก็เหมือนเดิมแหละครับเขาให้มาทั้งหมดสามพอร์ต ดี พี สอง นะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งไปเสร็จแล้วก็อยู่ที่สามพอร์ตแต่เราใช้แค่ ดี พี ก็เดี๋ยวปิดเอาไว้อ่าไม่ใช้ก็ติดปิดเอาไว้แหละไม่ได้เปิดมาหรอกฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าทุกคนเราเราใช้รูกลางก็ได้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ดึงออกโอเคเดี๋ยวการ์ดไปใส่กันแล้วก็เดี๋ยว ขอเก็บพลาสติกตรงนี้ก่อนจริงๆการ์ดมันก็คือการ์ดตัวที่แล้วแหละครับมันเหมือนกันเลยมันต่าง เปลี่ยนต่างแค่เม็ดแรมเฉยๆว่าแรมมันเพิ่มขึ้นมาจากแปดเป็นสิบหก แต่ก็ไม่รู้ว่าแรมเพิ่มแล้วประสิทธิภาพจะเพิ่มมากแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เออ ลงไปลงไปเอออยู่ดีๆเดี๋ยวพี่อืมนี่แหละ จะได้ การ์ดมันเหมือนเดิมเลยครับเนี่ย อันนี้ ยังไม่แกะแล้วกันผมให้คุณไปแกะเอาเนาะแล้วเขาไม่เขียนตรงนี้ด้วยนะว่า เอ เอ็ม ดี Radeon นะ คราวที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเนี้ยความร้อนของเขาอ่ะมันจะอยู่ประมาณที่ผมเห็นตัวนั้นมันอยู่ที่หกสิบใช่ไหมเอ้ยเจ็ดสิบใช่ไหมเจ็ดสิบองศาเนาะเดี๋ยวต้องมาดูว่าตัวนี้ความร้อนจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าความร้อนยังเท่ากับตัวที่แล้วอย่างเงี้ยก็ผมก็คิดว่าเออมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ผมไม่ได้จับเยอะไงนี่เป็นตัวที่สองเอง ตัวแรกที่เราจับก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองที่เรามาเทสกันอะ ตัวนั้นการ์ดอะไรวะผมลืมแล้ววะอ๋อตัวนั้นมันเป็นไอ้นี่ Ryzen ห้า เจ็ดพันห้า เออ Ryzen ห้า เจ็ดพันห้า ใส่เข้าไปแล้วลืมขันน็อตผมอะ ลืมขันน็อตออก โอ้แต่บอร์ดตัวนี้ บี เจ็ด มันใส่ เอ็ม ทู ได้สองตัวนะมันจะเป็นยางอะเวลาคุณจะอัพคุณก็แค่ ดึงออกครับเนี่ยดึงใช่ไหมคุณเอา เอ็ม ทู ใส่เข้าไปแล้วคุณก็เอาอันเนี้ย ใส่แล้วคุณก็ล็อก กดลงไปเนี่ย แค่นั้นเลยครับ ใส่ง่ายครับคุณไม่ต้องไปหาน็อตแล้วนะเพราะตัวนี้มันไม่ได้ใช้น็อตนะครับมันเป็นจุกพลาสติกอืม การ์ดก็ไม่ได้หนักอะไรเบาด้วยซ้ำเฮ้ย โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย ผมว่าก็ไม่ต้องอะไรแล้วล่ะ เพราะว่า ผมว่าการ์ดมันก็ไม่ต้องแกะแล้วไง เพราะเราแกะของใหม่ใส่ ยังไงการ์ดมันต้องใหม่อยู่แล้วไงทุกคน ผมใส่ผิดเหรอวะ ผมจำไม่ได้แล้วแกะยังไง อ๋อ แกะอย่างนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวขอตัดก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป test เกมกัน test เกมกันเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอต่อทรงต่อสายอะไรให้เสร็จก่อน ไปครับ ตัดกันครับ มาครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน FiveM ละ อ่าแรมเรามี สิบหก จิกโห แรมการ์ดเยอะๆ แต่จริงๆอะถ้าใช้จอ โฟร์ เค แรม สิบหก จิกนี่แม่งก็ มันถามว่ามันไหวไหมมันก็ไหวนะ แต่ถามว่ามันมีเกมที่กินมากกว่า สิบหกไหมมันก็มีนะ ถ้ามันได้ ถ้าตัวใหม่ที่จะเข้าอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแรม ยี่สิบสี่ อย่าง ห้าศูนย์แปดศูนย์ ยี่สิบสี่ จิกอย่างเงี้ย ห้าศูนย์แปดศูนย์ Super ยี่สิบสี่ จิกอย่างเงี้ย ผมรอตัวนั้นอยู่นะ ผมคิดว่ามันตัวใหม่น่าจะเป็นตัวแรม ยี่สิบสี่ นะ เพราะว่า น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเขาจะน่าจะทำประมาณนั้นแหละ ผมคิดว่านะ เพราะทุกครั้งทุกครั้งเขาก็จะประมาณนั้น ยกเว้นปีที่แล้วที่เปลี่ยนตัวซูเปอร์ไม่เพิ่มอะไรเลยอะ แต่รอบนี้คงต้องเพิ่มแล้วล่ะ จากสมมุติว่า ห้าศูนย์แปดศูนย์ อยู่แรม สิบหก ใช่ไหม ห้าศูนย์แปดศูนย์ Super หรือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ Super หรือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ Ti อาจจะเป็นแรม ยี่สิบสี่ อ่ะ แล้วก็จาก สี่หมื่นเจ็ดพัน อาจจะเป็น ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่น สตาร์ทนะ ราคาสตาร์ท ราคาสตาร์ทอาจจะเป็นสัก ห้าหมื่น กว่าอะไรแบบประมาณนั้นหรือเปล่า ผมน่า ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ยังไงมันก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละ แต่ผมไม่อยากได้แรม ยี่สิบสี่ แต่ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ก็แรม สามสิบสอง นั่นก็สบายเลย อ่ะ setting เดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปปรับอะไรมันนะ อันนี้คือของเดิมที่เขาปรับไว้ให้เลยนะ อ๋อ ผมจะมีแค่ปรับไอ้ ไอ้ตรงนี้ขึ้นมานิดนึง แค่นั้นแหละ อ่ะ แล้วมันกลายเป็นจอเล็กให้กูซะแล้วเนี่ย เฟรมเมื่อไหร่จ๊ะตอนนี้ การ์ดจอครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห การกินไฟ หกสิบสาม วัตต์ หกสิบสอง วัตต์เองว่ะ กินน้อยอยู่เนี่ย พัดลมทำงาน ห้าร้อย หกร้อย รอบเองอะ ความร้อน หกสิบเอ็ด องศา เดี๋ยวต้องไปดูตอนที่มันแบบว่า โหลดเต็มร้อยอะ เดี๋ยวดูความร้อนจะเท่าไหร่ แต่เกมนี้ความร้อนประมาณนี้แหละมันกินการ์ดไม่หมด ความร้อน ซี พี ยู ครับ ซิงค์เดิมยังไงมันร้อนแน่นอนแหละครับ ร้อนหน่อย ร้อนร้อนหน่อย ไม่หน่อยก็เยอะอยู่อะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ผม ซี พี ยู ผมร้อน ร้อยห้า องศา <laughs> มันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะ ผมเลยเปลี่ยนชุดน้ำไง ร้อยยี่สิบกว่าเฟรม อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะ ไม่ได้ปลดไม่ได้อะไรด้วยนะ ไม่ได้เอาโค้ดอะไรมาใส่ด้วยนะ เพราะเพิ่งเข้ามาเลย คนเล่นกี่คนน่ะ นี่มันหกโมงแล้วเซิร์ฟเพิ่งรีมั้ง ผมว่า ใช่เนี่ย เซิร์ฟเพิ่งรี ร้อยห้าสิบเก้าคนเองอ่ะ ผมว่าผมจะเอารถไปเก็บ land land ใหญ่มันอะ land ใหญ่น่าจะตรงนี้ เดี๋ยวขับรถไปเก็บ land ตรงนั้นดีกว่า แต่ผมว่ามันต้องสบายอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปลองดูพวกเกม เอ เอ เนาะที่มี เอฟ เอส อาร์ สี่จุดศูนย์ น่ะผมว่าต้องไปดูเกมพวกนั้น โอ้ย โอ้โห มองไม่เห็น ร้อยกว่าเฟรมเองเหรอร้อยต้นๆนะ ถ้าใส่โค้ดเข้าไปมันจะดีขึ้นไหม ก็เอาแบบนี้แหละ ไปดูเกมไอ้นั่นดีกว่าไปดูพวกเกมเอเกมหมดไอ้พวกที่ เอ เอ อ่ะ ดูว่าเฟรมเท่าไหร่โอ้แต่เกมไหนที่มันซับ เอ เอส อาร์ มันก็เหมือนกับ เกมที่ซับ multi frame มาแหละเฟรมมันต้องกระโดดอยู่แล้ว ไม่มีใครเลยเหรอ หรือเซิร์ฟเพิ่งรีเหรอ ดีเรามาเก็บตรงนี้แหละ ไปละ คนไม่เยอะเลยโหฮัฟฟูคนไม่เยอะว่ะไปดีกว่าใช้เกมอื่นดีกว่าทุกคนมันก็น่าจะร้อยกว่าๆแหละมั้งคนเยอะๆอาจจะ drop หน่อย มันน่าจะราวๆนี้แล้วแต่ประเทศเนาะ แล้วแต่คน ไปออกดีกว่าไป test เกมอื่นกันดีกว่า ตรวจเช็คก่อนไงตรวจเช็คก่อนว่าเราจะโหลดอะไรเพิ่มได้ไหมพื้นที่แม่งเหลืออยู่ร้อยสี่สิบห้าจิกเนี่ย <laughs> พื้นที่เหลือน้อยอยู่เองเลยไปเดี๋ยวไปวาโลนครับตัดครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Valorant ละ แล้วเดี๋ยวดู setting ก่อนโอ้ อ๋อเซตประมาณนี้ ได้เลยปรับใหม่เลยปรับให้สุดไปเลยเนี่ย ปรับให้สุดไปเลยเอ้ยใครมีดไปเหลากูนี่ไงมีดมาเหลา อย่าเอามีดมาเหลา แน่จะเอามีดมาเหลา นี่ทิ่มให้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปเร็วทันใจ ทำไมกูรู้สึกว่ากู ยิงไม่ได้แล้ววันนี้สามร้อยกว่าเฟรมอะครับทุกคนประมาณนั้น สามร้อย สามร้อยยี่สิบเนาะมันก็สามสี่ร้อยอะแต่สี่ร้อยน้อยหน่อยเห็นต่ำสุดสองร้อยเมื่อกี้เห็นแล้วสองร้อยอะ ประมาณนี้แหละสิบสามเอ้ยสิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เฟรมมันก็เหมือนสิบสาม สี่ร้อย เอฟ อะไรประมาณนั้นแหละทุกคนคล้ายๆกัน พอๆกับไอ้นี่เลยนะ เจ็ดพันห้าร้อย ป่ะ น่าจะใกล้ๆกัน แต่ก็สู้ เก้าพันหกร้อย ไม่ได้นะ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ อะ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ วาโลแม่งโหดจริง โหจบแล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ตัวนี้เราก็ไปซื้อจอสามร้อยเฮิร์ตซ์เอ้ยจอห้าหกร้อยเฮิร์ตซ์ใช้ไม่ได้แต่เฟรมไม่ถึง อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ลองต่ำดูดิได้เท่าไหร่วะสิบสี่สี่ร้อยนะโอ้ ต่ำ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 ก็เท่าเดิมมาแหละ <laughs> เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย อาจจะขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ เนี่ยหลัง เฮ้ย โอ้โห เท่ากันนะทุกคนก็ปรับสูงปรับต่ำก็ แล้วแต่ความสะดวกเลย วาโลเฟรมมันเท่ากันอยู่แล้ว แต่ยังไงมันไม่ถึง ห้าหกร้อยอ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ อ่ะ เฟรมมันก็อยู่ประมาณนี้แหละทุกคน เอาหลังเหรอ เฮ้ยใครกดสวิตช์วะ โอ้โหไม่โดนมาอีกสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเกมอื่นละ ฮะ เอาโอ้ขออีกตัวขออีกตัว ขออีกตัวขออีกตัว อ้าว ขออีกตัว ออก เอ้าจะไปลงชื่อออกทำไมวะเนี่ยโอ้ย ใส่เอาไว้เอาไอดีนี้มา test ดีกว่า ไม่เอา ไอ ดี ไอ้นั่นละ ไอ ดี ตัวเองไม่เอาละเดี๋ยวไปเจอเครื่องติดแบนแม่ง ไอ ดี กูโดนแบนอีก <laughs> สวยอีกเอา ไอ ดี นี้แหละ ไอ ดี นี้อย่างน้อยมันยังมี skin ให้เล่นสักสอง skin วะแต่แม่งไม่มีมีด ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเกมอื่นกันมาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Stellar Blade ละ Stellar Blade นี่ซับ เอฟ เอส อาร์ สี่ด้วยนะ เอฟ เอส อาร์ สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะ พอมาไอ้คราวที่แล้วเราไปอยู่ map นู้นเฟรมมันโอเคอยู่นะแต่พอโดดแล้ว map นี้เฟรมมันก็ได้แล้วแต่มันบางทีแม่งร่วงด้วย มันมีบางช่วงที่มันจะดูแบบร่วงๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ยังอยู่ประมาณนั้นแหละ บางทีไปสองร้อยกว่าบางทีตกลงมาร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผม setting อะไรไว้เนี่ย เดี๋ยวดู setting ก่อน อันนี้คือสุดแล้วนะทุกคน สูงสุดแล้วนะ อันนี้คือสูงสุดแล้ว เอ เอ็ม ดี อะไรพวกนี้ frame gen สามอะไรพวกนี้เปิดหมดแล้ว ติดอะไรวะ เรื่องมันติดอะไร โอ้ยโอ้โห กูแม่งจะไม่พ้นกับมึงจริงๆเหรอวะเนี่ย หมดยัง หมดแล้วนะ เออ อ้าวขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางนี้ไม่ใช่เหรอ เอาโดดไม่ขึ้นได้ละ เดี๋ยวดูก่อนดิขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอ้กูก็โง่ตั้งนาน มาขึ้นฝั่งนี้ ผมก็เล่นไปเหอะแม่ง ว่าแล้วลืมผมลืมกดสแกนเอาหลบหน่อยดิโอ้โหเกะกะ ไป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 หลบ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  มันขึ้นทางนี้ ไอเกมพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้แบบปริศนาด้วยมีแบบให้เราแก้แบบปริศนาเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมแม่งโคตรไม่ชอบเลย หัวผมไม่บางทีผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าให้ทำอะไร เนี่ยแค่นี้เองอะโธ่กูก็โง่ไปนะไปอะไรฝั่งนู้นอยู่ ไปไหนก็ขึ้นมาละขอเล่นอันนี้หน่อย ขอเล่นอันนี้ก่อนเล่นไหนๆก็มาแล้ว <coughs> กูอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย เออช่วยช่วยกัน อารมณ์เหมือน Metal Slug เลย ใครรู้จักป่ะ Metal Slug อะ ถ้าคนยุคยุคผมเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอน Metal Slug อะ แต่ Metal Slug มันเป็นแบบยิงทหารไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็ชอบไปโกงไอ้พวกชีวิตอะโกงหัวใจอะ เล่นกับเพื่อนสองคนมี พี หนึ่ง พี สองอะก็เล่นไป Metal Slug อะเอออารมณ์แม่งเหมือนเนี่ยเลย น่าสนุกดิ ได้ได้ตุ๊กตามาแล้ว เพื่ออะไรวะแค่นี้นะ ดี แอล ซี มึงมีแค่นี้อ่ะ ไม่มีแบบหมวดหมวดเนื้อเรื่องย่อยของตัวละครรองเหรอ อย่างพระรองแล้วก็นางรองสองคนนั้นอ่ะไอ้ที่เป็นเด็กเด็กเด็กช่างกับ ไอ้อาหวังอ่ะ ไอ้ผู้ชายอาหวังอ่ะรู้จักอาหวังไหม <coughs> ผู้ชายที่มาขี่ยานมารับเราอ่ะเขาชื่ออาหวัง เหี้ยหวังซี่เจ้าเหี้ยดูอย่างหน้าก็รู้แล้ว <laughs> ประมาณนี้แหละเดี๋ยวว่าเบรเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้ามาเจอแบบพวกนี้เฟรมมันก็มีแบบประมาณ drop นิดหน่อยแต่มันไม่ drop ขนาดถึงเล่นไม่ได้นะมันเล่นได้อยู่แล้วล่ะแล้วปรับสุดปรับอะไรมันก็ชิลอยู่ แรมมันกินแรมตัวการ์ดกินไปเจ็ดแปดได้ง่ะโอ้โหมันชิลอยู่แล้วแรมเจ็ดแปดจิกโคตรชิล แรมเราต้องเยอะแล้วเรามีเฮ้ยนี่อ๋อเรามาซื้อชุดได้ เฮ้ยหมวกอะไรอ่ะโคตรเท่เลย โอ้ชุดนี้ใช้ได้นะเนี่ยเอาไปเล่นโอเคอยู่ แล้วมีกี่อันอ่ะสี่อันเนาะมันใช้หนึ่งอันโอ้โหโอ้โหที่อะไรมือเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรมันคืออะไรเอ้ยโอ้โหอันนี้เฟี้ยวได้เลย ซื้อเลยอันนี้ เด็ดอันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่เอาอันนี้มีแล้วนี่ผมชอบอันนี้อันนี้มันเฟี้ยวว่ะ ชุดอะไรวะนี่ แต่มันไปสู้เขามันไม่โดนดึงผมมั่งไงวะถ้าเป็นผมแล้วผมสู้กับไปผมดึงผมแม่งก่อนเลยนะแบบทรงมายาวๆแบบนี้ <laughs> ฮะผมเป็นปีศาจผมดึงผมก่อนเลยเนี่ย ผมมึงยาวเกิน อ่ะอันนี้ไปอีกหนึ่งชุดมาเออติดตั้งเลย โอ้เท่แล้วชมพูแป๊ดเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผมมาเปลี่ยนผมไอ้เมื่อกี้ผมซื้ออะไรมานี่อันนี้อันนี้ โอ้โหได้โคตรเฟี้ยวสมแล้ว <coughs> ต่อไปก็นี่ได้ละมีชุดละ เออจะได้เฟี้ยวกับเขาหน่อย ไปดีกว่าทุกคน ก็ประมาณนี้ ลื่นอยู่โหสบายโหการ์ดต้องสิบหกอ่ะยังไงก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวฝากตัวนี้ไว้แล้วกันทุกคนตัวนี้เป็นเครื่องมือสองนะเครื่องมือสองก็คือเครื่องอายุเดือนเดียวอ่ะส่วนการ์ดจอเนี่ยเป็นของใหม่ที่เราเพิ่งแกะกัน แกะกันเมื่อวานวันที่ชุดเปลี่ยนแล้วเมื่อวานมันถ่ายค่ำแล้วไง ก็เลยพักพักไว้ครึ่งนึงแล้วมาถ่ายใหม่ <laughs> วันต่อมาอ่ะฝากแล้วกันทุกคน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ